ตอนเด็กๆเราเคยมีไอดอลเป็นของตัวเองกันไหมคะ เราเป็นคนหนึ่งนะที่มีไอดอลเป็นของตัวเอง แต่ว่าไอดอลเราก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุแล้วก็ความสนใจของเรา อย่างเมื่อก่อนเราชอบกีฬาวอลเลย์บอลมาก คือได้ลองเป็นทั้งผู้เล่นแล้วก็ผู้เชียร์เลย ตอนที่เราเป็นผู้เชียร์เราก็จะดูทีมชาติไทยอะเนาะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนี่แข่งติดกันหลายแมตช์มาก คือดูจนเราจำชื่อคนในทีมได้ครบทุกคนเลย กลายเป็นว่ารู้ตัวอีกทีคือเรามีพวกเขาเป็นไอดอลไปแล้ว แต่ถ้าจะให้ย้อนกลับไปเด็กกว่านั้นอีกนิดอะนะ คือเราจำได้เลยว่าไอดอลคนแรกของเราก็คือพ่อของเรา คือพ่อเราเป็นคนที่อบอุ่นมากเว้ยสำหรับเรา เขาเข้าอกเข้าใจคนอื่น รับฟังความเห็นคนอื่น เคารพการตัดสินใจของเรา พี่เราแม่เราหรือว่าทุกคนในบ้านเลย คือพอนึกกลับไปตอนนั้นน่ะ เราก็ถามตัวเองนะว่าทำไมเราถึงมีพ่อเป็นไอดอล เพราะทั้งที่เราเจอคนเยอะแยะมากมาย แต่เราก็คิดอีกทีว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าการที่เราได้เห็นเขา ได้อยู่กับเขาบ่อยๆ เรารู้ว่าสิ่งที่เขาทำลงไป มันได้ผลตอบรับออกมาเป็นยังไง มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกอย่างไร เท่ากับว่าเขาก็จะมีอิทธิพลกับเรามากเลย ซึ่งการที่เด็กคนหนึ่งจะเกิดมาเป็นแบบไหน มันก็มักจะเกิดจากความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่ อย่างเราที่เป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงออก เพราะเรารู้ว่าพ่อจะคอยรับฟังเราเสมอ เขาคือพื้นที่ปลอดภัยของเรา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเจอเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้เรารู้สึกตรงกันข้าม ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ถ้าวันหนึ่งที่เรากลับมาจากโรงเรียนแล้วเราเลือกที่จะบอกคะแนนสอบของเราว่าเราได้ 15 เต็ม 20 ทั้งที่ตอนนั้นเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่เราไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่คาดหวังว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ สำหรับเรามันอาจจะเยอะมาก แต่พ่อแม่กลับคิดว่าเราน่าจะได้คะแนนมากกว่า 15 คะแนน จากที่เด็กคนนั้นคิดว่าพ่อแม่จะภูมิใจในตัวเขากลายเป็นผิดหวังซะงั้น มันเหมือนกับช่องว่างระหว่างตัวตนที่แท้จริงกับคนที่พ่อแม่อยากให้เป็นมันไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าช่องว่างเนี้ยห่างกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งส่งผลต่อ Self-Esteem ของเรามากเท่านั้นแหละ เราก็ยิ่งไม่มั่นใจ ไม่กล้าบอกคะแนนสอบของเรา เพราะเรากลัวว่าพ่อแม่จะผิดหวัง ซึ่งสิ่งที่น่าเศร้าคือหลายๆบ้านในประเทศของเราเป็นแบบนั้น มันทำให้เราเห็นว่าเด็กไทยส่วนใหญ่มี Self-Esteem หรือการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ต่ำมาก นั่นคือสิ่งที่โรงเรียนคู่ขนานก็มองเห็นเช่นกัน และเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตได้ง่ายๆด้วยนะ เพราะเด็กเหล่านี้เขาจะไม่มีเป้าหมาย เขาจะไม่รู้สึกว่าเขาจะต้อง achieve อะไร ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไปทำไม เพราะหนูก็กลายเป็นคนไม่เก่งในสายตาพ่อและแม่อยู่ดี ซึ่งคำถามง่ายๆที่โรงเรียนคู่ขนานมักจะถามน้องๆ คือหนูภูมิใจอะไรในตัวเองบ้าง และหลายครั้งค่ะที่น้องๆไม่สามารถตอบได้ และคุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่สามารถตอบคุณครูได้เหมือนกัน แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยน้องๆได้นะคะ ด้วยการบอกน้องวันละ3ข้อก่อนนอนว่า วันนี้เราภูมิใจอะไรในตัวเองบ้าง ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นค่ะว่า Self-Esteem สำคัญอย่างไร เพราะมันคือสิ่งที่เราสามารถสร้างพื้นฐานให้กับเด็กๆในระยะยาวได้ เพราะถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อโตขึ้นเขาก็จะไม่มีความมั่นใจ ตัดสินใจอะไรเองไม่ได้ เกลียดตัวเอง ไม่ชอบตัวเอง ไม่เคยรู้สึกภูมิใจอะไรในตัวเอง รู้สึกว่าชีวิตไร้ค่า ไม่มีเป้าหมาย และเขาอาจไม่สามารถทนแรงกดดันจากสิ่งต่างๆได้เลย แล้วเราจะสามารถสร้างรากฐานที่ดีให้เขาได้ยังไงใช่ไหมคะ ย้อนกลับไปที่ผลคะแนนสอบเลยค่ะ ถ้าวันนั้นตอนที่เด็กน้อยเดินเข้ามาบอกเราว่าได้ 15 เต็ม 20 แล้วเราเลือกที่จะชื่นชมและบอกว่าภูมิใจในตัวเขา พร้อมกับถามเขาว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าฝึกฝนไปเรื่อยๆรอบหน้าเขาจะต้องทำได้ตามเป้าแน่นอน ถ้าเราเลือกที่จะบอกแบบนี้ฝึกให้เขาเริ่มตั้งเป้าหมายเล็กๆกับตัวเอง เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ว่าการตั้งเป้าหมาย ฝึกฝนจนสำเร็จตามเป้าหมายนั้นรู้สึกอย่างไร เพื่อให้เขาภูมิใจในตัวเอง และเราก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้เสมอค่ะ เริ่มต้นจากการเลี้ยงดูเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้เขา และต่อไปไม่ว่าเขาจะเจอกับปัญหาหนักแค่ไหน เขาก็จะไม่ท้อ และจะพยายามทำจนสำเร็จได้นั่นเองค่ะ